สวัสดีค่ะ วันนี้ rita ก็จะมารีวิวที่อันธิกา สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าโชว์ให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ rita ก็จะมารีวิวที่อันธิกา สวยมากเลยค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวให้ป๊าป๊าโชว์ให้ดูค่ะ อันนี้ฮิยัน
สวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ยังจะถามอีกเหรอ
ก็ไม่รู้ไง ชื่อคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ
ที่ชอนชัย
เออ ชอบใจที่ไหนเจ้าบัวนี่ ไอ้น้องบ้า
แล้วก็แล้วก็ยอนนิทา
นี่โอ้ยโอ้ยนี่นี่นี่
อ่ะเดี๋ยวชอนพาไปดูหน่อยซิมีอะไรบ้างตั้งแต่ข้างหน้าเลย
แล้วก็
อ่ะพูดเลย
แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ มีที่นั่งเด็กที่นั่งเด็กนะคะ
อ่ามีที่นั่งเด็ก
แล้วก็
อ๋อ
มีเป
คนนก
มีเปล
เปแล้วก็
อ๋อ
มี แล้วก็มีอันนี้โต๊ะ
โต๊ะอืมโอเค
ก็มีเก้าอี้สบายๆทุกอันเลยนะคะ
อื
แล้วก็
แล้วก็มี
ม
เป็น
เปรย์ด้วยนะ
เปลมีไปแล้วอ่ะชอนลองนั่งให้ดูหน่อยสินั่งยังไงเฮ้ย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 เดี๋ยวตกอีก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 เฮ้ยเดี๋ยวตกอีกเดี๋ยวอ่ะลงมาลงมา
เอามี เจ้าพี่เย่ เดี๋ยวตกอีกหรอก เฮ้ย เดี๋ยวเถอะเจ้าดื้อเอ้ย
โอ้เมื่อกี้ หล่นไปทีหนึ่งแล้ว
โอ้เจ้าทึมสมองนิ่ม
rita ก็อยากนอนอ่ะ
โอ้เจ้าทึมสมองนิ่ม
เออ
ตรงนี้นะคะ
อ่ะ
เฮ้ย
ก็มีของกินเดี๋ยวให้ป๊าป๊าพาไปดูนะ
อ้าวเอ้ยไปถ่ายนี่แล้วเหรอ
อ่ะ
นี่
ฮะ
นี่ไงคะเดี๋ยวนี่
อ๋อนี่มีของกิน
ใช่
กิน
บางไทร
ของกิน
อ๋อของกิน
แล้วก็มี
นมเย็นเป็นไงบ้าง
แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ
หึ
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยนะ หวานไหมหวานด้วยอ่ะอ่ะอ่ะพา
มีแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ
นั่นไหน
นี่
มีที่นอนพร้อมกับอ่างอาบน้ำชิงช้า
อะอะนานนะคะ
ที่จริงอันนี้มันไม่ใช่อ่างอาบน้ำมันก็คืออ่างอาบน้ำแหละแต่มันแช่ขาได้ด้วยนะ
แช่ขาด้วย
ใช่ใช่ค่ะค่ะ
อืม
เออคืออะ
แล้วมันน้ำเย็นหรือน้ำร้อนอะครับเนี่ย
น้ำร้อนค่ะ
เอาก็ มันปรับได้ทั้งสองแบบอะ
ใช่ค่ะ
นะ
ง่าย
มันออกมามันจะเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ ปั๊มปั๊มปั๊มรอแบบนี้ค่ะ
น้ำตาเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าถ้าตรงนี้เป็นที่แบบนี้นะคะ
อุ้ยอุ้ยเว้ย
เฮ้ย
นี่ฮะแล้วก็ปรับ
ปรับเป็นตรงนี้นะคะ
อะไรเนี่ย ปรับอะไรกันนักหนาเฮ้ยเฮ้ย
นี่
แล้วก็ปรับอันนี้ได้ด้วย
เฮ้ย โอ้ย พอแล้ว พอแล้ว เออ
แล้วก็มีชิงช้าด้วยค่ะ
อะ
แล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะคะ มันมีปลาเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ตรงชิงช้า ชิงช้าสวรรค์แรกคนนะคะ
ต่อต้องนั่งไป นั่งได้ด้วยเหรอ
ก็ขี้เกียจลง
อืมมีตรงไหนอีกบ้างพาไปดูซิอืม อ่าชอบพาไป มีอะไรบ้าง
จะมีตรงโต๊ะตรงนี้
อ๋อ มีโต๊ะให้นั่งเล่นเนาะ
แล้วก็มี
ไหนอีกหือ
อ้าวลิต้าไปไหนเลย
นี่ก็มีเรือเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำนี่อะไรนะ
ให้เขาให้ก็เขาก็ให้เลือกกระต่ายก่อนนะคะ
อ๋อแล้วก็ตัด
เลือกกระต่าย
แล้วก็ตัดตรงนี้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้าไปในเลย
นี่
แล้วก็ก็จะมีคนนั่งอยู่ตรงนี้อะไรพวกนี้นะคะ
อืม
ไปมากเลยค่ะ ถ้าทุกคนอยากมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ริต้าให้ริต้าเป็นกำลังใจ ตอนนี้ยังไม่ลาไปก่อนนะคะ
อ้าว
ตอนนี้แค่ โชว์บรรยากาศ
เอาไงต้องชุบสมองนิ่ม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็หล่นหรอก
ได้เลย จัดให้ไม่
เดี๋ยวก็หล่นหรอกเจ้าชื่อสมองนิ่ม
เลยไปยังอื่นดีกว่า
โอ้สำหรับคลิปนี้ขอจบการพูดเพียงเท่านี้ครับ
อืม
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
อืม